ความเสี่ยงด้านสุขภาพจิตสัมพันธ์กับไมโครพลาสติก หมอหมูพูดจริง วันนี้หมออยากเล่าเรื่องหนึ่งที่ฟังแล้วอาจไม่สบายใจแต่ควรรู้ครับ ไมโครพลาสติกอาจไม่ได้อยู่แค่ในทะเลแต่อยู่ในสมองของเรา งานวิจัยล่าสุดที่ตีพิมพ์ในวารสาร Brain Medicine พบว่าไมโครพลาสติกสามารถผ่านแนวกั้นเลือดสมอง และสะสมอยู่ในสมองมนุษย์ได้จริง ปริมาณโดยเฉลี่ยเทียบเท่ากับ หนึ่ง ช้อนชาต่อสมอง หนึ่ง ก้อน และที่น่าตกใจกว่านั้นคือ ในผู้ป่วยสมองเสื่อมพบมากกว่าคนทั่วไปถึง สามถึงห้า เท่า ไมโครพลาสติกไม่ได้อยู่นิ่งเฉย มันกระตุ้นการอักเสบ เพิ่มความเครียด ออกซิเดชัน และรบกวนสารสื่อประสาทในสมอง ซึ่งทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องโดยตรงกับภาวะซึมเศร้า ความวิตกกังวล และโรคสมองเสื่อม แล้วมันมาจากไหน คำตอบคืออาหารแปรรูปสูง นักเก็ตไส้กรอก มันฝรั่งทอด ขนมขบเคี้ยว และเครื่องดื่มหวาน อาหารกลุ่มนี้มีโอกาสปนเปื้อนไมโครพลาสติก จากกระบวนการผลิตและบรรจุภัณฑ์มากกว่าอาหารธรรมชาติหลายเท่า ข้อมูลเชิงระบาดวิทยาพบว่าคนที่กินอาหารแปรรูปสูงเป็นประจำ มีความเสี่ยงซึมเศร้าเพิ่มขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ วิตกกังวลเพิ่มขึ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และนอนหลับแย่ลงกว่าเดิมอย่างชัดเจน หมอหมูพูดจริง งานวิจัยนี้ยังไม่ใช่คำตัดสินสุดท้าย แต่เป็นสัญญาณเตือนที่ดังมาก เราป้องกันได้ตั้งแต่วันนี้ ลดอาหารแปรรูป เลี่ยงอุ่นอาหารในกล่องพลาสติก ใช้ภาชนะแก้ว และใส่ใจน้ำดื่มที่เรากินทุกวัน เพราะบางครั้งสิ่งที่ทำให้ใจเราพัง อาจไม่ใช่แค่เรื่องชีวิต แต่อาจเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่เราใส่เข้าปากโดยไม่รู้ตัว